สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ จุ๋มจะให้เพื่อนๆดูคำศัพท์นะคะ ก็เป็นช่วงศัพท์น่ารู้นะ จุ๋มเอามาให้เพื่อนๆดูหนึ่งคำนะคะ นั่นก็คือ апельсин апельсин นะคะคำนี้มี 3 พยางค์นะ апельсин апельсин นะคะ แปลว่าส้มที่เป็นผลไม้นะคะคำนี้เพื่อนๆทราบหรือเปล่าว่าเป็นเพศอะไรคะ เพศชาย เพศหญิง หรือว่าเพศกลางนะ เดี๋ยวเพื่อนๆหยุดคลิปก่อนนะคะ แล้วก็ไปตอบคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ว่าเป็นเพศอะไรและก็เพราะอะไรนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดตอบถูกเดี๋ยวจุ๋มไปกดหัวใจให้ค่ะ โอเคจุ๋มเฉลยนะคะคำนี้เป็นเพศชาย เพราะว่าลงท้ายด้วยพยัญชนะนะโอเค เวลาเราไปเปิดใน dictionary นะคะคำว่าส้มเนี่ย เราจะเจอคำว่า апельсин มานะคะคำที่เราเห็นในรูป dictionary เนี่ยจะเป็นรูป เพื่อนๆทราบแล้วแน่นอน เพราะว่าจุ๋มพูดทุกคลิปเลย รูปที่อยู่ใน dictionary ก็คือรูป nominative case ทำหน้าที่เป็นประธานในประโยคนะคะรูป апельсин เนี่ยเป็นเอกพจน์นะคะ แปลว่าส้มหนึ่งผลนะ แต่ถ้าเกิดว่าส้มหลายๆ ลูกนะคะ ไม่ได้บอกจำนวนนะ แต่ว่ามันหลายๆ ลูกเป็นพหูพจน์นะคะ จะเป็นรูป апельсины апельсины เราจะใช้รูป nominative case นะคะ กับคำถามที่ว่า что это что это นะคะ นั่นคืออะไร หรือว่านี่คืออะไรนะถ้าเกิดว่าเป็นส้มลูกเดียวนะคะ เราก็บอกว่า это апельсин это апельсин ถ้าเกิดเป็นส้มหลายๆลูกนะคะ เราก็บอกว่า это апельсины это апельсины นะคะ แล้วก็เรายังใช้ nominative case นะคะ ตามหลังโครงสร้างประโยคที่ว่าฉันมีจุดๆๆนะคะ ฉันมีภาษารัสเซียก็คือ у меня есть у меня есть นะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นโครงสร้างของประโยคเลยว่าถ้าจะบอกว่าฉันมีอะไรเนี่ย ให้เริ่มว่า у меня есть จุดๆๆนะคะถ้าเราบอกว่าเรามีส้มลูกหนึ่งนะคะ เราก็บอกว่า у меня есть апельсин ถ้าเกิดว่าเรามีส้มหลายลูกนะคะ เราก็บอกว่า у меня есть апельсины у меня есть апельсины แล้วเราก็ยังใช้ nominative case นะคะ ตามหลังคำว่าชอบด้วยนะคะ ชอบภาษารัสเซียก็คือ нравится нравится นะคะ ถ้าเราจะบอกว่าฉันชอบส้มนะ เราจะบอกว่า мне нравятся апельсины мне нравятся апельсины นะคะ ปกติเวลาเราบอกว่าเราชอบอะไรเนี่ยนะคะ มันก็มักจะเป็นพหูพจน์นะ เพราะว่าเราไม่ได้เจาะจงว่าเราชอบแบบเป็นลูกใดลูกหนึ่ง ลูกเดียวอย่างนี้ใช่ไหมคะถ้าเป็นว่าเราชอบเนี่ยมันมักจะเป็นพหูพจน์นะคะ ก็คือ мне нравятся апельсины เพื่อนๆจะสังเกตนะคะว่าคำว่าฉันเนี่ยไม่ได้ใช้รูป я นะคะ ใช้คำว่า мне นะ мне เนี่ยจะอยู่ใน dative case นะคะ เวลาเราจะบอกว่าฉันชอบอะไรเนี่ย ฉันเนี่ยไม่ใช่เป็นประธานนะคะ แต่สิ่งที่ฉันชอบต่างหากที่กลายเป็นรูปประธานในประโยคนะคะ апельсины เนี่ยเป็นประธานในประโยคนะ เป็นรูป nominative case นะคะ แล้วเพื่อนๆจะสังเกตเห็นอีกนิดนึงนะคะว่าจุ๋มบอกว่าคำว่าชอบภาษารัสเซียก็คือ нравится ใช่ไหม нравится แต่เวลาบอกว่า мне нравится มันจะคนละคำกันนะคะ เพราะว่าคำว่าชอบคำนี้เนี่ยจะเปลี่ยนไปตามสิ่งที่ชอบเป็นเอกพจน์หรือว่าพหุพจน์นะ ถ้าเกิดว่าเป็นพหุพจน์เนี่ยมันจะเป็น нравится นะคะ нравится ถ้าเป็นเอกพจน์มันจะเป็น нравится นะ รูปดั้งเดิมเนี่ยคำว่าชอบแบบตั้งต้นเนี่ยนะคะ ตอนที่ยังไม่เปลี่ยนรูปเนี่ยมันจะมี soft sign ตรงด้านหลังตัวแต่นะ แต่เวลาเรามาใช้กับประธานแล้วเนี่ยนะคะ ตัว soft sign จะหายไปนะ Мне нравятся апельсины นะคะ ถ้าเกิดว่าสมมุติเราพูดว่าฉันชอบส้มลูกเดียวก่อนถ้าเราอยากจะใช้ апельсин นะ มันจะได้ว่า мне нравится апельсин นะคะ จะสะกดด้วยตัว e นะ ถ้าเป็นเอกพจน์ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพหุพจน์ апельсины เนี่ย จะสะกดด้วยตัว я นะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นรูปทั้งหมดของ апельсин นะคะ ในแต่ละเคสนะคำว่าส้มเนี่ย ภาษาไทยเนี่ยมันมีแค่คำเดียวนะคะ ไม่ว่าจะแสดงหน้าที่อะไรในประโยคนะคะ ก็จะมีคำเดียวคือส้ม แต่ภาษารัสเซียนะคะ ไม่ใช่นะ เคสเนี่ยมันเป็นตัวที่บอกหน้าที่ของคำนั้นในประโยคนะคะเมื่อกี้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นไปแล้วว่าถ้าเป็นประธานในประโยคนะคะ ก็จะอยู่ใน nominative case นะ เอกพจน์ก็คือรูป апельсин พหุพจน์คือ апельсины นะคะ เดี๋ยวอีก 5 เคสเนี่ยจุ๋มจะอ่านให้เพื่อนๆฟังก่อนนะคะ แล้วหลังจากนี้เนี่ยจุ๋มจะมีตัวอย่างเคสมาให้เพื่อนๆดูนะ อาจจะไม่ทั้งหมดนะคะอาจจะเป็นบางเคส เดี๋ยวจุ๋มจะอ่านให้เพื่อนๆดูก่อนค่ะ genitive case นะคะ ถ้าเป็นเอกพจน์ก็คือ апельсина апельсина พหุพจน์ апельсинов апельсинов dative case เอกพจน์ апельсину апельсину พหุพจน์ апельсинам апельсинам accusative case เอกพจน์ апельсин апельсин พหุพจน์ апельсины апельсины instrumental case เอกพจน์ апельсином апельсинам พหุพจน์ апельсинами апельсинами prepositional case เอกพจน์ апельсиня апельсиня พหุพจน์ апельсинах апельсинах นะคะ เรามาดูรูปนี้กันนะคะ รูปนี้เนี่ยเป็นไข่เจียวในส้มนะคะ ก็คือเขาทำเมนูนะคะ เอาไข่เนี่ยไปอยู่ในผลส้มนะคะ น่าจะอร่อยนะจุ๋มว่า ภาษารัสเซียก็คือ омлет в апельсине омлет в апельсине นะคะ в апельсине เวลาเขาอ่านนะคะ ตัว в เนี่ยมันจะกลืนไปกับ апельсине กลายเป็น в апельсине นะคะ в апельсине омлет в апельсине เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นนะคะว่าคำว่าส้มนะคะ ดั้งเดิมที่ไปเปิดใน dictionary เนี่ย апельсин ใช่ไหม แต่ตอนนี้เนี่ยเขามาใช้เป็นรูป prepositional case ที่เป็นเอกพจน์นะคะ เพราะว่าเป็นการแสดงสถานที่นะว่าไข่เจียวเนี่ยมันอยู่ในส้มนะคะ แปลว่าในส้มก็คือ в апельсине รูปต่อมานะคะก็คือเป็นรูปน้ำส้มนะคะ มีประโยคบรรยายใต้รูปว่า Сок из апельсинов можно выжать и своими руками. Сок из апельсинов можно выжать и своими руками นะคะ ก็แปลว่าคุณสามารถที่จะทำน้ำส้มเนี่ยได้ด้วยมือของคุณเองนะคะ สังเกตคำว่า апельсинов นะ อันนี้เนี่ยอยู่ในรูป genitive พหูพจน์นะคะ เพราะว่าตามหลัง из из เนี่ยเป็น preposition นะคะ มีกฎอยู่ว่าถ้า preposition is เนี่ยอยู่หน้าอะไรนะคะคำนั้นเนี่ยจะต้องเป็นอยู่ในรูป genitive นะคะ อันนี้ก็คือน้ำส้มนะ เพราะว่าน้ำผลไม้มาจากส้มนะคะ is นะแปลว่ามาจากนะ รูปต่อมานะคะก็เป็นช็อกโกแลตนะคะ มีบรรยายด้านบนว่า Темный шоколад с апельсином Бонгини 95 грамм คำว่า Bongini นี่จุ๋มมันเป็นชื่อยี่ห้อช็อกโกแลตนะคะ จุ๋มไม่แน่ใจว่าจุ๋มออกเสียงถูกไหมนะคะ Темный шоколад с апельсином Бонгини 95 грамм นะคะ ก็แปลว่าดาร์กช็อกโกแลตผสมส้มนะ เพื่อนๆจะสังเกตนะคะว่าหลัง preposition с เนี่ยรูปเนี่ยนะจะกลายเป็น апельсином ซึ่งเป็น instrumental case นะคะนะก็แปลว่า dark chocolate ผสมกับส้มนี่นะคะ with orange นะก็เลย с апельсином ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะที่จุ๋มจะให้เพื่อนๆดูนะเนี่ยนะคะเพื่อนๆก็เวลาจำคำศัพท์หนึ่งคำนะคะ อย่างคำว่าส้มนะ апельсин นะคะจุ๋มอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยจำทั้ง <laughs> 10 รูปนี้เลยนะคะ โชคดีที่ nominative case กับ accusative case ของ апельсин เนี่ยมันซ้ำกันนะคะ มันก็จะมีทั้งหมด 10 รูปนะเพื่อนๆก็ค่อยๆจำไป นะคะ คือถ้าเกิดเราจำไปเนี่ยมันจะดีนะคะ เวลาเราเอาไปใช้สมมติเรารู้กฎแล้วนะว่าตามหลัง с เนี่ยมันจะต้องใช้เป็นinstrumental case ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้จำเราจำแต่คำว่าапельсин แปลว่าส้มอย่างเดียวเนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งเปิดอีกใช่ไหมว่าапельсин เวลาทำเป็น instrumental case เนี่ยรูปอะไรใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเราจำไปเลยเนี่ย มันก็จะได้เร็วนะคะ เวลาเราจะแต่งประโยคนะโอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ จุ๋มก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แล้วก็เห็นว่าเป็นประโยชน์อะไรยังไงเนี่ย เพื่อนๆกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จุ๋มได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ งั้นคลิปนี้จุ๋มฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ